สวัสดีค่ะ วันนี้ยายก๋งไปเก็บหอยแมงภู่มาอีกแล้วนะคะ อันนี้ใหญ่มากเลยค่ะ ตอนเก็บไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะเก็บยากมาก อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวยายก๋งจะทำความสะอาดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะ และนี่เป็นหอยที่ยายก๋งเก็บมานะคะ ล้างเสร็จแล้วค่ะ ยายก๋งจะใส่นึ่งนะคะ วันนี้จะนึ่งหอยแมงภู่ค่ะ หอยแมงภู่ก็ใส่นึ่งแล้วนะคะ เราจะนึ่งในเวลา สิบห้านาทีค่ะ แต่ถ้ายังไม่พอเราก็จะนึ่งต่อนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดฝาดูหอยนะคะ ว่าเป็นยังไงมั่ง โอ้โห กำลังน่ากินเลย เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ จะเอาออก ค่ะ เดี๋ยวเรามาเอาหอยแมงภู่ออกกันนะคะ มาดูกันค่ะ สวยขนาดไหน ดูค่ะ สวยมากเลย เสียงดังหน่อยนะคะ แล้วนี่ก็อันที่สองค่ะ อืม น่ากินมากเลย ร้อนๆค่ะ นี่ค่ะ สวยมาก มากินหอยแมงภู่กับยายก๋งนะคะ วันนี้ ยายก๋งจะกินหอยแมงภู่ค่ะ อุ้ย อันนี้ใหญ่มากเลยค่ะ กำลังร้อนๆเลยค่ะ ใหญ่ด้วย ใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะ น่ากินมากค่ะ ใหญ่ด้วยค่ะ อืม อร่อยมากค่ะ อร่อย อร่อยจริงๆ ตอนนี้ยายกงไปเอาผักมาแล้วนะคะ จะมากินอย่างนี้ค่ะ น่ากินมากเลย อร่อยมากค่ะ เนื้อหอยนี่ เรียกว่าอะไรนะ มันมีความมันในตัว ใหญ่มากเลยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย แล้วต้องมาแกะตรงนี้ออกด้วยนะคะ ก่อนจะกินค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับ เป็นมือเขาอะค่ะ เวลาจับ นี่ก็ทิ้งไปค่ะ ส่วนอันนี้เราก็กินค่ะ เผ็ดมากเลยอ่ะ ยายกงเผ็ดแล้วค่ะ พริกแค่หกเม็ดนะคะ เผ็ดแล้ว นี่ค่ะ มากินหอยแมงภู่กับยายกงนะคะ อืม อร่อยมากเลย อันนี้เนื้อเป็นสีส้มเลยนะคะ สวยมากอ่ะ แล้วก็ใหญ่ด้วย ใหญ่มากเลยค่ะ มาแกะตรงนี้ออกนะคะ บางอันก็ดึงง่ายนะคะ หลุดมาแค่นี้ บางอันก็หลุดมาเกือบหมด มากินหอยแมงภู่กับยายกงค่ะ อร่อยมาก สดและใหม่ อร่อยมากค่ะ เนื้อมันมากค่ะ มันอร่อย มากินด้วยกันนะคะ พร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ